โอ้ขึ้นหลายแล้วเบาอยู่แล้ว หายเบา เรียบร้อยพี่น้องเอาอีกแล้วมื้อนี้สถานการณ์จริงห้าทุ่มกว่า สถานการณ์จริงห้าทุ่มกว่าเขาเข้าห้องเข้าห้อง เข้าห้องเลยยิงแล้วเขาโทรมาบอก
ห้องเด้อบ่ห้องแม่
เออโทรมาบอกแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
เข้าเลยเจ้านะเข้าก้อนหมู่เลยไปถ่ายข้างใน
เออ เขารีถ่ายได้เลย
อืม
เออ
ลูกล้อ
อ่ะ ลูกหลอกมีลูกหลอกลูกจริงพ่อเมย์นะ
อ้วนอ้วนอ้วนแตกแล้ว
อืม คือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้บ่รอดคือเก่า
ให้อีกแล้วบ่
บ่รอดคือเก่ามื้อนี้ก็ได้
ลง
โอ้มาแฮงนี่
ไทยเดือนนี้ลงอีกสองเดือนก็ได้ตัว
เฮ้
ไม่ใช่ปัญหา
บ่เป็นหยังเฮา
อืม
ให้เบิ่งบรรยากาศนี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศภายในห้องนี่ล่ะบ่เบิ่งหรอกลูกระเบิด ของแท้นอนแล้วปูที่นอนนอนหาห้อง มาตรฐาน เป็นบ้านหลังใหม่ครับตอนนี้ เพิ่นบอกว่าเป็นบ้านหลังใหม่บ้านขดัดนั่นเพิ่นว่า ครับบ้านขดัด ทดสอบสมาชิก บ่ได้พี่น้องเพิ่นแจ้งเตือนแล้วต้องมา ให้มาเข้าก่อนวอดัง ให้หลบอยู่ในนี่นะครับรอบแรกมื้อนี้ จะกลุ่มแล้วบ้าดิน
อืมห้าทุ่ม
หาทุ่มพอดีบ่
เวลานะ
แต่ว่าลูกสกัดมาหลายที่นั่นมาอีกแล้วนั่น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 
อะไรครับพี่
อายะเลย
ครับพี่
ฮะ มาหลายครับลูกสกัดนี่ หลายยุ่นแล้วแต่ว่าบ่ทายดอก
บ่เป็นยืนเบิ่งดอก
บ่เป็นดอกยืนเบิ่งแล้วอันตรายเขามันอยู่
ไหลเออมันไล่มันไกลๆห้อง
เออมันไหลแฮงมันอยู่ในห้องพี่ละปอดเข้ามาเข้ามาเล่นเล่นเล่นเร็วเร็ว
โอ้ยสวีท
เข้าห้องเข้าห้อง
มาแล้วนั่นทางเบียด อายาเลย
อันตราย
เลยจะไปไทยทั้งนอกอันตรายมันไหล
มันเลยเลยไปทางเทวิเป็นร้อยลูกเลย
เออเลยไปเถอะพี่เป็นร้อยเลย
ใช่เป็นรอยเป็น
โอ
อย่างนี้เลยป่ะ
้ เข้ามาเข้ามาปลอดภัยไปก่อนเนาะ
มาเป็นสายฝนเลย
เข้ามาเป็นสายฝนเลย
แน่แน่แน่เลย วิ่งมาทางไหน
มามามาเข้ามามันไหลแห้งอีหลีวะ เออ
โอ้เมื่อกี้มาเป็นสายฝนเลยที่จะตัดไม่ได้
นั่น
จะปิดไฟมันจะมองเห็นสาย
ก็จะแบ่งกันนะครับพี่น้องแต่ก่อนจะมีอยู่สองไอ้มีหม่องเดียวแต่ไม่แย่กันนั่นนี่ละ
ตัวกันคนนะ
แต่ตอนนี้แบ่งกันออก
ตั้งหลายกันที่นอนอยู่เดียวโอ้ยเนาะ
แบ่งกันออกสองหม่อง
มาจองกันเล่นเลยนี่
เออ เต็มมายะเลยบ่
เหมือนเหมือนวันนั้นแหละ เหมือนวันนั้นแหละ
หลายคักกันบ่
เนี่ยดูดิ
โอ้ยอยากถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งนำอยู่ดอกแต่ว่าถ่ายบ่ได้ครับ
โอ้ถอดออกเปลี่ยน
เพิ่นห้ามบ่ให้ถ่ายครับ
ถ่ายไว้แต่ก็บ่ได้แชร์หรอกครับถ่ายไว้บ่ได้เบิ่ง
เออ
มึงโหลดน้ำมาน้ำมึงโหลดมัน
ซื่อ
เออ
เต็มสี่สิบเต็มเลย
เพิ่นบ่ให้ถ่ายเพิ่นให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบ้านเฮาหลบภัยล่ะดีแล้ว
ไทยอยู่นี่เขาบ่ให้ไทย
เออถ่ายนี่เขาก็บ่ให้ถ่ายซั่น เอออยู่นี่ก็บ่เป็นหยังเพิ่นบ่ฮู้ว่าหม้องใดดอกอยู่เนี่ยเฮาบ่ได้เปิดตำแหน่ง
อยู่จังได
อืม <laughs> แต่ว่าเฮาอย่าเปิดตำแหน่งอย่าเปิดไอ้นี่นะครับอย่าเปิดตำแหน่งอย่าแชร์ตำแหน่งเฮานะครับ
ไปแล้ว
ไม่ต้องเปิดตำแหน่งไม่ต้องแชร์ตำแหน่งนะ
มาหาเขา
อืม
บอกเลย
โอ้บ่าวหมูก็นอนสบายอะบ่าวหมูแม่
นอนนอนเมืองสาวบ้านบ่
เออนอนจุยเลย เออ เดี๋ยวพี่น้อง บรรยากาศในห้องหลบภัยวันนี้ก็เหมือนเดิม
มันรับนอนอยู่นี่
ๆขึ้นที่สามแล้วครับโอ้ยแต่ละตนให้เนาะครับเนาะ
เหตุการณ์ไม่ปกติ
ขึ้นที่สามแล้วพี่น้องเอ้ย
เหตุการณ์ไม่ปกติครับพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
โอ้
เอาละครับ
แม่นเสียงระเบิดป่ะนี่
แม่นครับ
ตึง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 เลยนี่ พูดน่ะ ดังตึงตึงเลยครับพี่น้องพูด ขนาดอยู่ในห้องบักย่างหนานะครับนี่พูด
เนี่ยใกล้เขา
พูดน่ะขนาดห้องบักย่างหนาวะเสียงไหม
โอ้โห
ว้าเสียงดัง คักแน่
บ้าเปล่า
เช็คเบียด
เบียดแล้วบุ้มบุ้มเนื้อ ตู้จอแดง
หนักละมือ
โอ้สองพันลูกเนาะลองมือขึ้นแล้วมือเนี่ย
คืนนี้เป็นคืนที่หนักเลยเหรอครับ
เออ
มื้อคืนนี่จักลูกมื้อคืนนี่
ว่าไก่เด้
เมื่อคืนสองร้อยลูกนะมื้อนี้สองพันลูก
ยาว
สงสัยสงสัยสิหาทุ่มฮอดแกล้งมับแล้วนะคิดว่าเนี่ย
ที่ไอ้ที่ สิบเจ็ดว่า
สองพันลูกนี่นี่
ไม่ไม่บอกเลย
พอพอบินกลับเลย
โอ้ยยังวะ
พอบินกลับแล้ว
ยังกันแม่นี่แม่นี่แม่นี่
นี่ยังไม่บิดเลย
โอ้ยเพลงสั่น
บอกตัวไหน
โอ้ยที่นอนมันแม่
ไอ้ที่นอนมันได้มาก็เต็มเลยสิ
ไหนเอาไปเนี่ย
นอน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 
ป๋าถ่ายคนเมาเหรอ
นอนนอนนอน
เอ๊ะ
ถ่ายคนเมาเหรอ
เมาก็มีบ่อย่างเนี่ย
เฮ้ย โอ้คืออีเลย
โอ้ตาย
โอ้ยคนลงมือยัง
มีหอดคนเมาบัดเนี่ย
เอาเมีย
ไว้แล้วว่าผมเมาลนในหัวนั่นแหละคนเมาน่ะ
ว่ามาเอาเลย
กับห่อน้ำห่อหยังไว้กินอย่างดีนั่นแหละ ปาดฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง
อ๋อ
มันดังคักดังแน่แต่เสียงไหม
สะเทือนเลยบาด
ขนาดที่ในห้องหนาๆได้ยินแฮงกว่านี้เนาะ
ตั้ง
คน
ตั้งตั้งอยู่
มีไหมไหม
บ้านไปเนี่ย
โอ้ยอย่าพาออกไปเด้อ
ขาดเลย
อยู่ในห้องปลอดภัยที่สุดนะอย่าออกไปนะใครก็ได้
มาใส่คอขาดเลยปวดหัวคนชิมาเลย
เออ โหแตะหัวไปก็ถึงแตะหัวได้ดิ
ใช่เยอะเจือจังหวะ
<laughs>
ไปช่องเบิ้งตกมาโค
เข้าไปเข้าไปบ้าเอเข้าไปเย้านี่ไปนั่งนิ่งๆ
ผู้เฒ่าอยู่ข้าง
นั่นเดี๋ยวบอกผู้มันสงบสงเงียมมันมานอนตกินข้าวแลงแล้วเพิ่นมานอนรถเนี่ยนอนถ่าในห้องจุย
จะแดงวะ
ว่าจันแดงเพิ่นไปจะโดนแล้ว
จะแดงไหม
เพิ่นไปจะโดนแล้ว
ไปกูได้ลง
เออบ่เห็นกันวะอยู่ใกล้ๆบ่เห็นกันวะโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเนี่ยอะไร
น้ำหากันมาเนี่ย
เออ
ไม่ยิงใส่เทวิฟเลย
ไอ้ปลาเลย
ยิงใส่ไฟฟ้าเลยป่ะ
ฮะ
ไม่มีเทวิฟเลย
มันยิงใส่ให้ฟ้า
ไฟฟ้าอย่างเดียวเลย
โอ้มันยิงมันเน้นให้ฟ้าเลยมื้อนี้ก็มันดังข้างเนาะ
ไม่ได้ให้ฟ้า
มันอันนี้มีอะไรสำคัญ
สงสัยจะเล่นท่าเรือท่าเรือค่ายทหารเนี่ย
พาเรือเจ๊
ฮะ
ค่ายทหาร
ค่ายทหารกับท่าเรือให้ฟ้ามีสนามบินพร้อมนี่เหรอ
เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งคงเทวิฟ
โอ้ชุดเมื่อกี้ชุดใหญ่เลยจัด
เข้าอยู่หมดเวลาตอนนั้นมีถามไปเลย
จัดชุดใหญ่แล้วครับพี่น้อง
อืมอืม
อิหร่านกับบ่ยอมคือกันละ
จุดต่อแล้วอย่างนะ
ฮะ
จุดต่อแล้ว
อันนี้ก็เลย
บ่ฮู้ว่าไผเป็นไผแล้วตอนเนี้ย
จุดต่อผมยิงขึ้นมาเดี๋ยวยิงข้อมันอยู่เนาะ
เออ
จะเป็นต้องยิงกันนะตา
บ่ยิงบ่ได้เด้คันบ่โต้ตอบคันอิหร่านบ่โต้ตอบอิสราเอลอิสราเอลก็สิไปยิงไปเรื่อยๆแม่นบ่ล่ะ มันจำเป็นมันก็ต้องโต้ตอบคือกันล่ะ
จุดต่อเลยยิงบ่ได้เลย
เออ
ถ้าสิ
ต้องสู้ต้องต้องสู้ดีกว่าบ่สู้
เป็นไงล่ะปลามันคิดโป้เลยปลางูกูว่า
เอาลุงเหรอ
กลัว
เออ
ไอ้เพี้ยนขึ้นมาครับ
ปานั้นรักครอบครัว
เงียบเงียบลงเขาหนึ่งครับพี่น้องบรรยากาศเงียบลงเขาหนึ่ง
ถามดู
เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าจะเป็นจังได
อันนี้ไว้สอดแนมว่าผมก่อน
แต่แต่ว่าอย่าเฝ้าออกไปเด้อ ถึงมันจะเงียบแต่ก็อย่าเฝ้าออกไป รอก่อน รอให้หัวหน้าให้หัวหน้ามันโทรมาบอกก่อน
หิวโลกคุณจะว่า
เออ
โลกวะ
เอ้ยนกว่าเออ
โลกวะ
ครับ เฝ้ารอระวังก่อนครับพี่น้องรอให้หัวหน้าให้หัวหน้าเพิ่นบอกซะก่อน ว่าจะปลอดภัยไปออกได้ไปนะครับให้คนบ้านเพิ่นครับเช็คให้ ไปจะออกได้ครับพี่น้องครับ
บ่ออกบ่ได้ดอกไปขึ้นผมเบิ่งแล้วสถานการณ์
แต่ว่าคืนนี้คันคันว่าคือยังลงข่าวนี่ สองพัน ลูกนี่บ่ได้ออกเนี่ย ได้นอนอยู่นี่แท้
วิ่งเดี๋ยว กูเข้ามา
สองพัน ลูก
เมื่อคืนดังนะมึง
มันบ่ได้ดังหัวบ่ดังนี่เนาะ
ฮะ
หัวบ่ดังนี่
บ่มันยิงมาแล้วแต่ว่ามันยังในฮอดเขตเฮานะ
เขาจะดังมาป่ะ
นี่ไปเลย
ที่เตือนโทรศัพท์บ่
แจ้งเตือนอยู่เนี่ยแจ้งเตือนปั๊บหัวหน้าก็โทรมาโลด
มึงเลย
เนี่ยพี่น้องสัญญาณมันจะมีสัญญาณเพิ่นจะแจ้งเตือนเลยนะครับว่า มันจะ
ค่อยเป็นบ่เตือน
มันจะ มีการยิงกันเนี่ย
โดดเขายิ่งมากว่านี่
ประมาณ
โดนระเบิด
บ่ถึงนาทีพี่น้องหัวหน้าก็โทรมาเลยเพราะสัญญาณดับแล้วหัวหน้าก็โทรมาบอกคือกัน
เอาอยู่เนาะ ประเทศเจ้าของมันดิ
เพราะว่าต่างคนต่างเตือนนะครับ
โอ้ยอยู่น้ำดิลูกกับจียันเสียงมา
มันเป็นมันเป็นภาษาบ้านเพิ่นเขาต้องมาแปลเอานะครับแต่ว่าเพิ่นย้านบ่เข้าใจเพิ่นอ่านแล้วเพิ่นก็โทรมาบอกลูกน้อง
เอาหนึ่งเอาไว้
ไปนอนแล้ว
ให้ ให้ลูกน้องเขาว่าหลบเข้าห้องหลบภัยนะครับ
สิบนาทีก็ไปนอน
เออมันจะเป็นช่วงมันเนาะ
เดี๋ยวรออีกรอบ
ก็ดีครับพี่น้องแบบนี้เป็นอย่างที่เพิ่นจะบอกแจ้งเตือนเขาก่อนก็จะมาฮอด
แล้ว
แม่ใส่เทวิไอ้ชุดนี้ใส่ไฮไฟ
พอดี ดีกว่าจะรอให้หวอมันดังแล้วค่อยแล่นนะครับหวอมันดังค่อยแล่นมันก็จะเสี่ยงจักหน่อยนะครับ
แต่เมื่อกี้มันมาปุ๊บนี่ เขาว่าอิสราเอลรอยิงเลยนะยิงนู่น
เออแต่ว่าถ้าแจ้งเตือนมาแบบนี้ก็
เอาเอาเครื่องบินไปจอด
ก็ดีอย่างหนึ่งครับพี่น้อง
แม่ตอนนั้นยิงกับเขา
ไฟหยังล่ะไฟรถบ่
จอดอยู่
คือบ่ได้ยินข่าว
มีรถแล่นอยู่บ่
ที่นั่นคุณออกจากบขส
ไอ้ข่าวใน
อืม
ลงเลย
ตอนนี้อิสราเอลวะ
อืม
เอาอีหลีมันมีบขสอยู่แต่ตั้งผ่าเลยบอกเลยอิสราเอล
แจ้งเตือนแบบนี้ก็ถือว่าดีครับพี่น้องไปยังที่
ว่ามีสิบแปดนาที
เขาได้มีเวลาเตรียมของเตรียมหยังได้ใช้เวลาอยู่ประมาณ
การช็อตเครื่องบินลอยฟ้าเนาะ
เออ
สามนาทีพี่น้อง
เห็นบ่อยู่ในหนังเห็นบ่
สามนาทีสี่นาทีก็มาห้องหลบภัยนะครับมันยังปลอดภัยกว่า
ย่ำเติมน้ำมันเบียร์สายหาเชื่อมต่อกันปุ๊บมันสิเลย
ดีกว่าจะว่าบ่ดังแล้วก็แล่นเป็นจั่งใดอยู่ไสหนักกว่าหมู่
คือว่า สอยสองลำพุ่น
นะ
ถือถือสอยสองลำบ่ได้
ลงใส่หนักวีเอ็ม
เดี๋ยว
ไฮฟา
ของตัวของตัว
ไฟฟ้าป่ะ
ไฮฟาแล้วถ้าเสียงมันดังขนาดเนี้ย
ไฟฟ้าเลย
จะถือสอย
เออ
ไฟฟ้าล้วนๆเลยมื้อนี้
มันอยู่ใกล้เราถ้าเทลอาวีฟเราไม่ได้ยินหรอกโอ้แดงปี๊ดเลยเต็ม
ยังไงมันบอกแล้วลอยฟ้า
ไฟฟ้าจะดีอยู่ข้างในล่ามมาเลย
เลย เออ
มองได้มีซื้อหมู่บ้าน
โอ้เต็มหมดเลย
กำลังสิหลับหาเลยกูนอน
ไอ้กูโกนดักตายที่มีเดือนรอบแรกกอก
เดี๋ยวก็ยิงกระจายแล้วไปมาใช่ไหม
เออเดี๋ยวอีกหน่อยก็เทวิ
เอออีกหน่อยก็เทลอาวีฟเดี๋ยวก็ไปเรื่อยทุกที่แหละยิงกระจายเลย
มันน่าจะมันมาจากฝั่งนี้มันก็ไปสกัดจากฝั่งนี้มั้ง
ข้ามหัวให้เขาเดี๋ยวไม่ได้
มันจะยิงทั่วอิสราเอลเลยแหละต่อไปเนี้ย
แสดงว่ามันเป็นสกัดดิ
เนี่ยพี่น้อง
โอ้ยปืนด้วยเนาะ
ลูกระเบิดกัน
อันตรายครับช่วงนี้อันตราย
มันละลายมันละลาย
นะครับเราเบิ่งสถานการณ์ต่อไปครับพี่น้องครับ
ยิ่งมาไกล
สำหรับคืนนี้นะครับ รอดูต่อไปครับผม แต่รอคำสั่งจากหัวหน้าก่อนค่อยจะออกจากห้องได้นะครับ